คุณเกิด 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 ใครก็ได้บอกผมทีคุณเกิดอยู่ที่ไหนอ่ะ คุณเกิด คุณเกิด คุณเกิด
พอละ กลับมาได้ละ กลับมา
อย่า อย่าพึ่ง ผมยังไม่เจอคุณเกิดเลย
กลับมา กลับมาสิ กลับมา กลับมา กลับ บ้านพี่อยู่ไกลไหม
โอ้ก็มาด้วยกันนะอึดใจเดียว
แค่ไหนไกลแค่ไหนอะ
ก็ราวๆสองร้อยเมตรได้อะจ้ะ
สองร้อยเมตร ไป ไปหาสายไฟกันเอามาทั้งหมู่บ้านเลยไป
เอางั้นเหรอเอาไปไปให้ไปช่วยกันหน่อยเว้ย
คุณเกิด คุณเกิด
ได้แล้วได้แล้วจริงด้วย
ช่วยกันโรยสายไปที่ศาลาล้างเร็ว
เออเออพอได้ได้
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าผูกให้ก่อน ได้แล้วได้แล้วดึงไปเลย เอาเฮ้ยหลุดแล้วเอากลับมาเสียบ
เดี๋ยวแล้ว
คุณเกิด คุณเกิด คุณเกิด
เฮ้ยเสร็จแล้วไล่ลากไปเลยได้แล้วได้แล้วระวังหลุดอีกนะ
ไปไปไป เร็ว
ไปสิเร็ว
คุณเกิด
เอาเร็วเร็ว
เฮ้ยไป มามาค่อยๆเฮ้ยไปเดี๋ยวก็หลุดอีกล็อกไป เอาไปเร็วหญิง โอ้ย
เร็ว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 
ไปไปไป
เร็วเร็วแล้ว
เอามาใครจะช่วยเดี๋ยวสิเว้ยเฮ้ยรอด้วย
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
เร็ว
อืมเอาดีๆสิเว้ย
เอาเร็วเร็วเร็ว
ฮะ
ดึงมาอีกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้วลุง
เอามาเสียบเสียบ
อ่ะเสียบสิ
เฮ้ย
เฮ้ยแค่แค่นี้เหรอดึงมา
มันสุดแล้วนะลุง
อืม ปะโถเอ้ยก็จะโง่ทำไมเละเอ็งก็ไปแบกเขามาใกล้ๆเครื่องเองสิ
ไม่ได้ย้ายร่างเขาไม่ได้
ทำไมวะ
เดี๋ยวเขากลับเข้าร่างไม่ได้
ขยับนิดเดียวเนี่ยนะเขาจะกลับเข้าร่างไม่ได้เชียวเหรอ
อะไรวะ เฮ้ย
คุณเกิดอยู่ไหนครับ คุณเกิด คุณเกิด คุณเกิดอยู่ไหนคุณเกิด คุณเกิด คุณเกิดอยู่ไหนอะคุณเกิด คุณเกิด คุณเกิดขึ้นมาแล้ว
เคลียร์
อย่าอย่าเพิ่งผมเจอคุณเกิดแล้ว
เจ้าทำแบบนี้ไม่ได้
ผมต้องช่วยเขา
ช่วยไม่ได้
เพราะผม เขาถึงต้องเป็นแบบนี้
ไม่ใช่เขาทำตัวเขาเอง บาปกรรมที่เขาได้ทำมาทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้
แล้วจะทำยังไงถึงช่วยเขาได้ล่ะ
ไม่มี เขาจะต้องชดใช้กรรมของเขานานชั่วพุทธันดรกัปหนึ่งจึงจะหมดกรรม
นานแค่ไหน
กัปหนึ่งคือระยะเวลาที่พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งปรินิพพานลงจนถึงพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งจะมาบังเกิด
หนึ่งสองสามเคลียร์ ยังมีอีกทาง พี่ไปตามพระที่มีที่หมู่บ้านนี้มาทั้งหมดเลย ไปเร็ว
จะเอามาสวดศพเหรอจ๊ะ
เฮ้ยพูดอะไรไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปตามให้เฮ้ยไปช่วยข้าหน่อยไปไปเร็วๆค่ะหญิงไปเลยเร็วไปไป
ผมได้ก่อกรรมทำเข็ญกับเขาเอาไว้มาก ผมขอชดใช้กรรมนั้นแทนเขา
ไม่ได้กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมเกิดแก่ผู้ก่อกรรมทดแทนกันไม่ได้
แต่ผมอยากช่วยเขานี่ครับ
ช่วยเขาไม่ได้หรอก ปล่อยให้เขารับกรรมของเขาต่อไป ตัวเจ้าเองก็รับกรรมของเจ้า กลับขึ้นไป จะขึ้นไปไม่ได้